ปีนี้ภาคการท่องเที่ยวนั้นดูเหมือนว่าจะมีอุปสรรคจากปัจจัยภายนอกหลังด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นความไม่มั่นใจจากกระแสข่าวเชิงลบที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนกลุ่มใหญ่เขาเปลี่ยนเป้าหมายการเดินทางไปที่แห่งอื่นๆแทนนะคะยกตัวอย่างที่ตอนนี้กำลังเป็นที่ยอดนิยมเลยก็คือเวียดนาม สิงคโปร์ มาเลเซียนะคะทีนี้ก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจโลกรวมไปถึงความขัดแย้งในหลายภูมิภาคในโลกด้วยเช่นกันนะคะที่ทำให้ยอดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาไทยในสะสมปีนี้ข้อมูลล่าสุดมาจนถึงวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะอยู่ที่ 12 ล้าน4แสนกว่าคนยังคงห่างไกลเป้าหมายทั้งปีที่ 35 ล้านคนอยู่มากและก่อนหน้านี้ก็มีการปรับลดประมาณการจำนวนนักท่องเที่ยวเข้าไทยมาแล้วด้วยนะคะทีนี้ถ้าเราไปดูในไส้ใน 4 เดือนแรกของปีมกราคมถึงเมษายนนักท่องเที่ยวจีนถึงแม้ว่าจะมีจำนวนมากเป็นอันดับที่ 1 แต่ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปลดลงไปเกือบ 30% ใน 4 เดือนแรกสะท้อนชัดเจนว่าถ้าเกิดว่าไทยไม่ได้เร่งสร้างความเชื่อมั่นให้ชาวจีนไทยก็มีโอกาสสูญเสียตลาดกลุ่มนี้ไปอย่างแน่นอนเช่นเดียวกับมาเลเซียอันดับ 2 ค่ะหรือเกาหลีใต้ที่เป็นอันดับที่ 5 นักท่องเที่ยวลดลงไปเช่นกันนะคะที่เราให้ความสนใจมากๆคืออันดับ 3 และ 4 คือรัสเซียและอินเดียโดยเฉพาะอินเดียนะคะตลาดอันดับที่ 4 ที่เข้ามาไทยเนี่ยปรับเพิ่มในปีนี้กว่า 16% แนวโน้มแบบนี้จะทำให้ไทยเนี่ยใจชื้นได้นานแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้ปัญหาในแคชเมียร์กำลังปะทุอยู่จะมีความสะดุดหยุดลงตรงนี้หรือไม่คะ
ตลาดยุโรปตลาดตะวันออกกลางตลาด อินเดียเนี่ยที่ถือว่าที่ผ่านมาเป็นตลาดที่มาทดแทนได้ดีในระดับหนึ่งเนาะ แต่ปรากฏถ้ามันเกิดสงครามอย่างเงี้ยประเด็นแรกเลยก็คือว่าตลาดอินเดียซึ่งถือว่าเป็นตลาดที่มี population เท่ากับจีนถึงแม้ว่าวันนี้จะมีนักท่องเที่ยวไม่ใหญ่ก็ยังเป็นตลาดมีอนาคตที่เราคาดหวังได้แต่ถ้าเกิดภาวะสงครามผมว่าวันนี้ก็คงน่าห่วงแล้วเพราะว่าที่เช็คล่าสุดคือวันนี้ หุ้นอินเดียตกระนาวและเริ่มมี การที่กังวลระหว่างกรุ๊ป incentive หรือกรุ๊ป ประชุมที่จะมาเมืองไทยก็เริ่มที่จะลังเลและจะตัดสินใจหรือจะเดินทางหรือจะยกเลิกตอนนี้เริ่มมีสายมาตั้งแต่ตอนสายๆที่สมาชิกแอนต้าส่งข่าวมา
จะมาเที่ยวก็ต้องเดินทางนะคะและอุปสรรคสำคัญอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องการเดินทางโดยเฉพาะน่านฟ้าของปากีสถานที่หลายจุดปิดอยู่นะคะบริษัทการบินไทยได้ประกาศตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่ายกเลิกเที่ยวบินเส้นทางไปกลับกรุงเทพอิสลามาบัดแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางการบินจากลาฮอร์ของปากีสถานด้วยรวมไปถึงเส้นทางที่ต้องผ่านไปยุโรปค่ะคำถามใหญ่มันจะสะท้อนกลับมาที่เรื่องของความปลอดภัยแล้วตกลงไทยจะมีการเดินทางมาหรือไม่ไทยจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ชาวอินเดียมาพำนักชั่วคราวได้จริงหรือไม่คะ
ก็เริ่มประกาศแล้วว่าจะเริ่มมีผลกระทบกับเส้นทางการบิน ถ้ามีผลกระทบต่อเส้นทางการบินที่จากยุโรปจากตะวันออกกลางมาที่ต้องบินผ่านอินเดียหรือผ่านปากีสถาน มันก็ต้องทำให้เครื่องบินนะบินอ้อมนะต้นทุนค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้น แล้วก็ความกังวลด้านความปลอดภัยก็อาจจะมีอีก เพราะฉะนั้น ตัวเลขที่ดีในช่วงไตรมาสแรกของตลาดยุโรป ตลาดตะวันออกกลาง หรือตลาดอินเดียก็อาจจะมีผลกระทบ
ในมุมของการค้าก็ด้วยค่ะสำหรับอินเดียกับปากีสถานก็ถือเป็นตลาดส่งออกสำคัญของไทยด้วยนะคะอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศมีการขอให้ทูตพาณิชย์ทั้งสองประเทศเนี่ยได้เร่งรายงานสถานการณ์แล้วประเมินผลกระทบถ้าเกิดว่าสถานการณ์ไม่ยืดเยื้อก็ประเมินไว้ว่าอาจจะไม่ได้กระทบการค้ากับการลงทุนมากนักค่ะ
เราก็ติดตามอยู่นะคะ แต่ว่าเราก็ประสานกับทางสำนักงานพาณิชย์เราที่อยู่ในทั้งสองพื้นที่ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานว่าจะมีผลกระทบที่รุนแรงนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ประมาท แล้วก็สิ่งที่ น่าจะคาดการณ์ได้ก็คือว่าถ้ามัน การสู้รบรุนแรงเนี่ยนะคะในส่วนของเรื่องของการขนส่ง ก็อาจจะมีประเด็นนิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องดูต่อไปค่ะ
คือถ้าเราดูในภูมิภาคเอเชียใต้นะคะกระทรวงพาณิชย์ระบุว่าอินเดียคือคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทยในปี 2567 มูลค่าการส่งออกมากกว่า 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนใหญ่จะเป็นเคมีภัณฑ์อัญมณีเครื่องประดับ ส่วนปากีสถานค่ะไทยอยู่ระหว่างฟื้นเจรจาความตกลงการค้าเสรีหรือว่า FTA ปากีสถานนั้นเป็นคู่ค้าอันดับ 3 ของไทยในเอเชียใต้ มูลค่าการค้าช่วง 11 เดือนแรกของปี 2567 เนี่ยมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ นอกจากนี้ปากีสถานก็มีแผนที่จะลงทุนจัดตั้ง Data Center ในไทยด้วย มองแบบนี้แล้วการลงทุนกับการค้าก็เป็นอีกส่วนสำคัญที่ต้องจับตาในระยะต่อไปด้วยค่ะ